ครับ ก็สวัสดี วันนี้ผมมาแจกรหัสฟีฟายนะครับ ของเซิร์ฟนอกนะครับผม ก็ไม่ได้ทำคลิปนี้มานานแล้วอะ ขออภัยด้วยนะ โอ้โห นี่นะครับรหัสฟีฟายของเซิร์ฟนอก โอเค ก็ไม่ได้เติมอะไรเลย นี่ครับ นี่นะ ของก็ไม่เยอะนะครับ ก็พอใส่ได้